ลุยญี่ปุ่นทั้งวันกระเป๋าใบเดียวเอาอยู่ นอกจากมือถือกับกระเป๋าตังค์ 5 ไอเทมนี้คือตัวช่วยสุดปังที่จะขาดไม่ได้ พร้อมจดหรือยังไปดูกัน 1. เงินสดโดยเฉพาะเหรียญ 100 เยน ญี่ปุ่นยังใช้เงินสดเยอะ ตู้กดน้ำกาชาปอง หรือล็อกเกอร์ในสถานีรถไฟ ต้องมีติดตัวไว้สักหน่อย 2. ถุงพลาสติกใบเล็ก ที่ญี่ปุ่นหาถังขยะยากสุดๆ พกถุงไว้เก็บขยะของตัวเอง กลับไปทิ้งโรงแรมเรียบร้อย แถมรักโลก 3. Power Bank ชาร์จไว ใช้ Google Map นำทาง ถ่ายรูปสวยๆ มาทั้งวัน แบตหมดจบเลยนะ พกไว้อุ่นใจแน่นอน 4. ผ้าเช็ดหน้าผืนเล็ก ห้องน้ำสาธารณะในญี่ปุ่น มักไม่มีกระดาษเช็ดมือ พกผ้าไว้ใช้ได้ทุกสถานการณ์ และข้อสุดท้าย พาสปอร์ต ต้องพกตลอดตามกฎหมาย แถมใช้ทำ tax free ช้อปปิ้งสุดคุ้ม อย่าลืมเก็บไว้ดีๆนะครับ ครบ 5 ไอเทมลับแล้ว เพื่อนๆมีของเด็ดชิ้นไหนเพิ่มเติมอีกบ้าง คอมเมนต์มาแชร์กันหน่อย แล้วอย่าลืมกดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดทริคดีๆแบบนี้